ทุกคนเดี๋ยวเอิญจะเอาเต้เย่โตเต้ เดี๋ยว เดินจะเอาแต่แกล้งไอคิวกันนะคะทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนอะไอคิวมาแล้ว
โอ้ย
คิวเร็วๆคนเขารอเรานานแล้วเนี่ย
โคตรร้อนเลย เออเออโอเคโอเค ไป
อะไร เอา
ไข่วะไอเวนเอ้ย
อย่าไปว่าเขาคิวนั่น
กูยังไม่ออกรถเลย
นั่นคิว
แม่งเอ้ย
อะไรอะ
ใครวะ ไม่ไม่มีใครเลยอะใครอะ
เอาสรุปเป็นใครโอ้ไปเถอะเธอไปไปไปคิว ไป
อะไรกูตีไฟเลี้ยวแล้วไอ้วะเนี่ยเด็กแถวนี้แม่ง
จริงเหรอ
ไม่ได้เรื่องเลยมาบีบแต่เอ้าเอ้าเอ้า
เอ้า เป็นอะไร
ไม่ไหวแล้วแม่งเอ้ย
ใจเย็น
สั่งของใช้ในบ้านส่งถึงที่ง่าย
เอา เอาตัวเองไม่ขับรถแล้วเหรอ
กูไม่ขับแล้วมึงขับเองเลยมึงไปเองเลย
อ้าว
แม่งหมดอารมณ์
เท่านี้มึงทำกูมาเยอะเหมือนกันนะคิว
ไม่ต้องพูด
อืมพี่จีแบบอร่อยจัง มีคนรักแก้หน่อยไหม
มึงจะกินทำไมอีกอะกินไปแล้ว
บำรุงผิวไงจะได้ขาวๆ
มึงขับเองเลยกูไม่ขับละ
อ๋อเธอใจเย็น
เอง ขับเองเลย
เอาไว้ อะไรกูแค่แค่นิดเดียวเอง